เจ้าอาวาสตรวจงาน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้แจ๋มดจะ ได้เข้ามาเยี่ยม ทีมงานของแจ๋มดนะคะ ที่กุฏิของแม่ชีอิทที่อยู่ที่วัด ใน วัดหนองละครนี่นะคะ ตอนนี้ก็ ดู ไม่รู้ไปไหนกันเดี๋ยวไปตามหาดูก่อนนะคะเดี๋ยวแจ๋มดก็มาถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ มาเยี่ยมมาเยือนดูว่า ชีวิตความเป็นอยู่ หลังจากที่ห่างหายไป ไม่ได้ชวนกันไปถ่ายคลิปที่ไหน แล้วช่วงนี้ แจ๋มดก็ไม่ค่อยจะสบายด้วย ก็เลยจะออกไปตามหาก่อนนะคะว่าแม่แม่ป้าป้าอยู่ที่ไหนกันนะคะไปเราไปดูกันนะคะ เจอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะป้า สวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะหันมาหน่อยสิคะ สวัสดีค่ะ มาเยี่ยมนะคะ ตอนนี้ กวาดลานวัดอยู่นะคะ กวาดใบไม้ค่ะ ก็แจ๋มดได้เข้ามาเยี่ยมเยือนป้านะคะ เป็นทีมงานของแจ๋มดที่ได้ครั้งหนึ่งเคยมา ถ่ายทำให้ดูแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยแวะเวียนเข้ามาก็เป็นช่วงเย็นๆก็มาเจอป้ากำลัง กวาดลานวัด บริเวณรอบๆกุฏิที่อยู่ที่นี่นะคะ ทำความสะอาดที่กุฏิของแม่ชี ยุงเยอะนะป้า ยุงเยอะนะน่ะ มันร่วงลงมาเนาะ มะพร้าวนี่สูงด้วยนั่นน่ะ เป็นมะพร้าวอะไรป้า
มะพร้าวธรรมดานี่แหละ
ธรรมดาไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมเนาะ นู่นต้นมะพร้าวอยู่ในวัด สูงปิดเลยนะ
มะพร้าวมันทำพิธีแล้วมันเอามาปลูก มันออกเพื่อเอามาปลูก มันก็ค่อยใจ
นู่น แต่ก็ไม่มีใครเอาไม่สามารถเอามากินได้นะคะเพราะของในวัดนะคะ กลัวบาปกรรมนะคะ เสียจากท่านเจ้าอาวาส ให้ คนวัดเอาลงมาก็ มาแบ่งกันก็น่าจะทานได้อยู่ นู่นป้าไปในนู้นระวังนะตะขาบมีงูเด้อ ช่วงนี้หน้าฝนนะงูมากินเขียด อากาศช่วงนี้ก็ร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตกเลยตอนนี้ ไม่รู้แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่ชีอยู่ไหนจ๊ะ เหรอ อยู่ขึ้นไปบนกุฏแล้วเหรอ เดี๋ยวแจ๋มดจะขึ้นไปดูหน่อยว่า แม่ชีอยู่ที่ไหนนะจ๊ะ80 กว่าแล้วนะคะเคยมาถ่ายคลิปละครั้งแล้ว87 88แล้วนะคะ อันนี้ทุ่งดอกกระออมนะเนี่ย เป็นว่านหรือว่าเป็นสมุนไพรนะคะ ต้นกระออม เต็มไปหมดเลย แม่ชีคะ สวัสดีค่ะแม่อยู่ไหมคะ
เอาขนมมาให้ลูก
แม่สวัสดีค่ะ
โอ้ดีจ้า
นี่ค่ะนี่ แจ๋มดได้มาเยี่ยมแม่ชีนะคะ แม่จะไปไหนแม่จะทำอะไรคะ
อ๋อจะไปดูของหน่อยจ้า
ลงมาเลยค่ะลงมาค่อยๆเดินนะแม่ค่อยๆเดินค่ะนี่แม่ชีอีทวัดหนองละครนะคะ บวชอยู่ที่
แก่แล้ว
บวชมาตั้งแต่อายุ20 กว่าแจ๋มดเคยมาถ่ายละครั้งแล้วนะคะแม่จะอยู่ที่นี่ตอนนี้88แล้วนะคะ <laughs> นี่ค่ะ โอ้แม่จะไปกวาดลานวัดเหรออ๋อนี่ไงไปเจอป้าแล้วค่ะป้าไปกวาดลานวัดมาใบไม้
ตามหาลูกสาว กลัวลูกสาวหาย แอนอ
หาอะไรอะแม่
ฮะ
หาอะไรคะ
เงิน
ชีก็อยู่ที่เนี่ยนานแล้วนะคะวัดเล็กๆที่นี่ค่ะ
เอา สาธุสาธุสาธุบุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติธรรมมาขอท่านที่ฟังคลิปนี้เจริญหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเถิดอายุวันโนสุขังพลัง
มาก็ให้พรตลอดอะค่ะแม่ชี แม่จะทำอะไรก็ตามสบายเลยนะคะ
เอาเลย
ก็แวะเวียนมาหาแม่ อยู่กันตาม
เอาไปเถอะ
ตามสภาพนะคะ ก็ช่วงนี้ก็มีข่าวไม่ค่อยดีเยอะเลยนะคะ วัดดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่เรื่องแต่ราว วัดเล็กๆก็พลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วย คนก็จะไม่ค่อยเข้ามาทำบุญ ใครได้เห็นคลิปนี้ก็มาทำบุญกับแม่ชีของแจ๋มดได้นะคะ ท่านบวชมาตั้งแต่ 27 ปีแล้วอายุนะคะ จนป่านนี้ 88 ไม่ไปไหนอยู่ที่วัดหนองนครนี่แหละค่ะ กรรมดีกรรมชั่วก็อยู่ที่ตัวของคนกระทำนะคะ ไม่ได้ อยู่ที่ สิ่งของหรือวัดวาอารามนะคะ เป็นบุคคลนะคะ ที่ทำ ไม่ดีเสื่อมเสีย แจ๋มดก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ สิ่งที่ดีๆงามๆก็ยังมีอยู่นะคะ วัดวาอารามพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ยังมีอยู่นะคะ ส่วนที่เป็นข่าวก็เป็นไปนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย ผู้ทำความดีนะคะดูแลแม่ชีอยู่ที่นี่ เป็นทีมงานของแจ๋มดนี่แหละค่ะ ลาว่างก็ไปถ่ายคลิปกันให้ FC พ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดได้ดู หลังจากที่ไม่ได้ไปไหนช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็มาดูนี่ค่ะ ปลาสุกนะคะ ทีมงานของแจ๋มดนี่แหละค่ะ ป้าก็เก็บมะขามไว้นะ กินยามที่ ไม่มี เขาเรียกว่ายามที่หน้าแล้งเนาะที่ช่วงที่มะขามไม่มีก็เก็บไว้ เป็นมะขามเปรี้ยวนะคะเนี่ย ก็มีประโยชน์นะคะทำอาหาร ได้หลายอย่าง ให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ ป้าได้เลี้ยงแมวไว้ด้วยนะคะ ป้ามีทั้งหมดกี่ตัวคะเนี่ย
4 ตัว
มี4ตัว สีดำข้างบนนี่ชื่ออะไรนะ ตัวไหนชื่อกายแก้วนะ
ครับก่อนพี่แกแก้วครับ
กายแก้วตัวไหน ป้า
นั่นน่ะดำขาวดำนั่นน่ะ
ขาวดำที่นอนข้างบนนี่เหรอคะ
จ้ะ
นี่นะคะ ชื่อกายแก้ว กระโดดไปกระโดดมาอยู่นี่ล่ะ ชื่ออะไรคะเนี่ย
สีเหลืองเหรอ โรมซับ
อุดมทรัพย์ อุดมทรัพย์ โอ้ยุงเยอะด้วยป้า แถวเนี้ย อุดมทรัพย์แล้วที่ลายนี่ล่ะ
สามสี
สามสีนี่ก็สามสีเนาะ
กายเพชร
กายเพชร
ไอ้นั่นตัวแสบเจ้าแสบ
เจ้าแสบนอนแสบออกมานู่นนู่นแสบโอ้โห นี่นะ นี่นะจ๊ะ นี่แมวเลี้ยง4ตัว คือเรื่องของเรื่องก็มีคนเอามาให้นั่นแหละ ป้าก็ไม่รู้จะทำไงเนาะก็เลี้ยงไว้จนเขาโตอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์เลย อยู่ๆก็มีคนเอาลูกแมวมาให้น่ะไม่รู้จะทำไง ก็ต้องเลี้ยงเขาไว้
ป้าเอามาเลี้ยงตัวเดียว น้องนั้นเขา
เขาเอามาให้3ตัว ป้าเลี้ยงตัวเดียวป้าบอกที่เหลือนั่นเขาเอามาให้ ป้าก็อุตส่าห์เลี้ยงมาเนี่ยโอ้โต เป็นหนุ่มกี่ตัวเป็นสาวกี่ตัวป้า
มันก็ไปถึง เขาให้
ป้าเป็นหนุ่มกี่ตัวเป็นสาวกี่ตัวเนี่ย
อ๋อมีหนุ่มหนึ่งตัวมีสาวสามตัว
โอ้โห หนุ่ม 1 ตัว
ทำหมันแล้วสองตัว
สาว3ตัวเลยแต่ทำหมันละโอเค
กายแก้วกายเพชรทำหมันแล้วแต่สองตัวนั้นยังไม่ได้
มีคติเตือนใจด้วย นี่นะคะ เขียนไว้ตรงข้างๆกุฏินี้นะคะ ละอายใจไหม ถ้าทำชั่วโอ้ดีมากๆเลย นี่นะคะเจ๊มดได้มาเยี่ยม ทีมงานของเจ๊มดนะคะป้าสุกแล้วก็แม่ชีอีทที่กุฏิปูมังลายเคยเข้ามาถ่ายอยู่ครั้งแล้วนะคะ คลิปที่ผ่านมาวันนี้ก็มีโอกาสได้มาอีกนะคะ อันนี้ป้าปลูกต้นอะไรเนี่ยคะ
อันนี้
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
สีม่วงค่ะ
อะไรนะคะ
ดอกอัญชันสีม่วง
อ๋อ ลักษณะต้นมันเป็นแบบนี้เลยเนาะมันเป็นไม้เลื้อยใช่ไหมป้า อันต้นอัญชันนะคะสีม่วงนะคะ โอ้มีประโยชน์นะคะต้นอัญชันเนี่ยดอกมันมีประโยชน์เริ่มออกดอกแล้วนะป้า
อ๋อเก็บทุกวันเมื่อเช้าเก็บไปกินแล้ว
โอ้ ดีมากๆนะคะดอกอัญชัน
สีม่วงเกี่ยวกับ
โอ้ ทำความสะอาดกุฏิให้แม่นะคะ อยู่ว่างๆ กระป๋องขวดเก่าอะไรพวกนี้นี่ชั่งกิโลขายได้นะน่ะป้า เนาะ
ใช่ไม่เก็บอะเก็บมันรกครั้งแรกก็จะเก็บตอนที่จะเอาไปทิ้งขยะแล้ว
นู่นนี่ต้นกล้าดอกหงอนไก่นี่ป้า
งอนไก่
สีอะไรคะเนี่ย สีแดง
ไอ้นั่น ไหน
เนี่ยต้นกล้าดอกหงอนไก่นะคะเนี่ย
งอนไก่ไอ้นั่น ไอ้
ดอกเขาสีอะไรไม่รู้รู้ปะ
ดอกสีชมพู
โอ้ดอกสีชมพู นี่นะต้นกล้าดอกหงอนไก่ <laughs> ช่วงที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ ข้างบนก็ คลื่นคลื่นคลื่นฝนฟ้าก็จะตกมาอีกแล้วนะคะ อุดมสมบูรณ์สัปยะดีนะคะ ต้นไม้น้อยใหญ่เต็มวัดไปหมดเลย เสียงนกร้อง น่ารักมากเลย น่าจะปลูกอะไรน่ะ ทำค้างร้านอะไรนั่นน่ะ
อ๋อร้านปัวไอ้ฟักทอง
อ๋อ ปลูกฟักทอง
ฟัก ไม่มีแล้วค่ะ
เอาละค่ะ แจ๋มดก็จะขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ การที่ได้มาเยี่ยม ทีมงานแล้วก็ได้มาเยี่ยมแม่ชี อีทด้วยนะคะ ที่ อยู่ที่กุฏิปู่มังลายที่อยู่ที่วัดหนองตะคอนนี่ แจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดนะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แจ๋มดด้วยนะคะ ฝากช่องสบายสบายสไตล์แจ๋มดไว้ด้วยนะคะ แล้วแจ๋มดก็จะมา ไปหาถ่ายคลิป ตอนนี้รอให้ ตอนนี้ป้าเขาติดกิจธุระหลายอย่าง ก็เลยยังไม่ได้ ไปส่งแจ๋มดถ่ายคลิปนะคะ แจ๋มดก็เลยกลับมาเยี่ยมเยียนเอา ก็แจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ แจ๋มดจะกล่าวคำว่า สวัสดีนะคะ และเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ป้า บ๊ายบาย
บายค่ะ ค่ะ มาน้องหนูได้เวลากินอาหารแล้ว นั่ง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  เดี๋ยวแม่ให้เดี๋ยวแม่ให้นั่งลง น้องนั่งลงนั่งลงนะอ่ะทุกตัวนั่งนั่งนั่ง แม่ไม่นั่งนอนเลย เดี๋ยวสิคะเดี๋ยวสิคะ